กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงที่สองของรายการค่ะในช่วงนี้ค่ะพี่ตั้มคะเป็นประจำค่ะเรามักจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะเวียนมาให้ความรู้กับเราซึ่งเรียกว่าเป็นข้อมูลที่เยี่ยมยอดจริงๆและวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะพี่ตั้ม
ครับผม ครับ
ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ ยินดีต้อนรับครับ
คุณหมอคะวันนี้เนี่ยนะคะเราคุยกันถึงเรื่องแบบ สาวๆหนุ่มๆก็ได้เหมือนกันนะเขาชอบมีคำพูดว่าบางทีเราเจอไม่เจอญาติเลยแล้วเราก็พาลูกเราไปญาติชอบพูดว่าหุยโตไวนะเนี่ย
ใช่ ครับ อืม
หุยไม่เจอแป๊บเดียว
อืม
โตเป็นหนุ่มเป็นสาวเลย
ครับ
เราควรดีใจไหมคะคุณหมอคือมัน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 เร็วไปไหมเราควรดีใจไหม
ครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับอายุฮะคือถ้าเกิดอายุสมมุติว่าเอาสักว่า
อืม
เจ็ดแปด ขวบอยู่ดีๆโตไวเกินไป
ครับ
อ๋อ
ครับ
เราอาจจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่
อ๋อ
นะฮะเพราะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ
ผิดปกติ
ครับ
แต่ถ้าสักสิบ
อืม
สิบเอ็ด ขวบ
ครับ
โตในช่วงนั้นอาจจะไม่มีอะไรก็
ค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับวัยของอายุของเด็กแต่ละคน
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งยังไม่สมควรจะโตเร็วเกินไป
อืม
ครับ
เกิดมาโตเร็วกว่าที่ควรจะเป็นอันนี้อาจ
ค่ะ
ครับ
จะมีความผิดปกติเกิดขึ้น
อื
อ๋อ
ครับ
ม
คำว่าโตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวโตอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ครับคือคำว่าผิดปกติเนี่ยมักจะโตร่วมไปกับมีอาการแสดงที่บ่งบอกว่าเขาเป็นหนุ่มหรือเขาเป็นสาว
อืม อ๋
อ๋อครับผม
นะครับอย่างถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะเห็น
อ
ครับ
ได้ชัดพ่อแม่อาจจะสังเกตได้ชัดว่าอาจจะมี
ค่ะ
หน้าอกขึ้นมาใน
ค่ะ
ครับ
วัยที่ไม่สมควร
ครับ
อืมวัยที่สมควรมันก็ไม่ขึ้น
นะครับ
คุณผู้ชาย
นะ
ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็อาจจะเสียงแตกเร็วอะไรอย่างงี้เป็นต้น
อาจจะเสียงแตกเร็วอะไรทำนองนี้
เออ
เคย
ครับผม
ค่ะ
ได้ยินอย่างงี้ครับคุณหมอ เขาบอกว่าเด็กที่โตไวอย่างเงี้ยผิดปกติอย่างเงี้ย จะเตี้ยในอนาคต คือโตไว
หมายถึงว่าช่วงแรกๆโตเร็วมากแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยเหรอพี่ตั้ม
ใช่พอถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงไหมครับ
ใช่ครับคือส่วนหนึ่งของเด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะจะโตเร็วแต่ถ้าเราไปดูกระดูกเขาเนี่ยจะพบว่ากระดูกเขาแก่กว่าอายุ
ครับ
สมมุตินะครับสมมุติว่าอายุสักเจ็ดขวบ
อ๋อ ครับ
แล้วก็โตเร็ว
ครับ
ถ้าเราไปเอ็กซเรย์ดูกระดูกเขาเนี่ยจะพบว่ากระดูกเขาไปถึงสิบเอ็ด สิบสองหรือสิบสาม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะโตได้เร็วแต่สุดท้ายเนี่ยกระดูกเขาจะแก่เร็วแล้วก็หยุดเร็วหยุด
คำว่า
ครับ
การจะเติบโตครับ
กระดูก กระดูกแก่เร็วคือหยุดเลยหรือว่าพรุนด้วยคะ
อ่ะไม่ฮะหมายความว่าหยุดฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าทำให้กระดูกบางไม่ใช่นะครับ
อ๋อโอเค
คำว่ากระดูกแก่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นมันจะมี step ในทางการแพทย์ที่จะดูว่าอายุกระดูกเท่าไหร่นะครับคือเมื่ออายุกระดูกมากขึ้นเนี่ยการที่กระดูกจะยืดขยายมันจะหยุดลง
อืม อ
ครับ
นะครับ
ืม
เหมือนกับเราเอาอิฐสองก้อนเนี่ยมาต่อกันด้วยปูนซีเมนต์
อืม ครับ
สมมุติถ้ากระดูกยังอ่อนๆเนี่ยซีเมนต์มันยังไม่แห้งเนี่ย
ครับ
มันก็ยังจะขยับขยับได้
ครับ
แต่พอกระดูกแก่ปุ๊บคือซีเมนต์มันแข็งปุ๊บ
ครับ
อิฐสองก้อนก็หยุดนิ่งเลย
อือหือ
อืม เห็นภาพเลย
อันนี้ก็คือจะทำให้เด็กหยุด
เห็นภาพมากคุณ
ครับ
การเจริญเติบโต
หมอเก่งมากเลยมาหาหนูบ่อยๆนะคะ
<chuckles> ทั้ง ๆ ที่อยู่ในวัยกำลังโตแต่กระดูกอะเขาเลยวัย
ทั้งทั้งที่วัยกำลังโต ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เกินไปแล้ว
คราวนี้ขออนุญาตถามย้อนกลับไปค่ะคุณหมอคะที่คุณหมอบอกว่ากลไกของการแบบคือ ผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแสดงออกมาว่าเขาเป็นหนุ่มหรือเขาเป็นสาวเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ละเพศเนี่ยมันมีอะไรแสดงบ้างคะคุณหมอ
ครับ เอ่อ ในผู้หญิงเนี่ยจะเห็นชัดนะครับ เมื่อเริ่มเป็นสาวเนี่ยเด็กมักจะเริ่มมีหน้าอก อันนี้การมีหน้าอกเนี่ยพ่อแม่ก็จะสังเกตเห็นเลยว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ลูกทำไมถึงมีหน้าอก คราวนี้อายุเท่าไหร่ที่เหมาะสม
อืม
ก็คือหน้าอกของเด็กผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นก่อนอายุ
ค่ะ
แปด ขวบ
อืม
เฮ้ยแปดขวบก็เร็วมากแล้วนะ
ครับ
ครับ
แปดขวบเออ
คือเร็ว แปลว่า แปลว่า เก้า ขวบนี่ยังพอรับได้
เก้าขวบรับยอมรับได้นะครับแปดขวบเสร็จๆก็ยอมรับได้
ครับผม
อื
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก่อน แปดขวบเนี่ยถือว่าเร็วเกินไป
ม
ครับ
อื
นะครับ คราวนี้ในเด็กผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่สังเกตได้ยากกว่าเพราะ
ม ค่ะ
ครับ
ว่าสิ่งที่เมื่อกี้คุณตั้มบอกว่าเห็นว่า อ่าเสียงแตกมีสิวหรือมีหนวด
เสียงแตก
อันนั้นเป็นภาวะที่เกิดเป็นหนุ่ม อ่า ในระยะกลางๆไปแล้ว
ครับ
อืม
สิ่งที่เราจะตรวจได้เร็วที่สุดก็คือการดูขนาดอัณฑะ
อ
ครับ
นะครับ การดูขนาดอัณฑะเนี่ยจะพบว่าเด็กผู้ชายเนี่ยจะเริ่มมีอัณฑะเนี่ยเริ่มโตขึ้น
ืม
ซึ่งพ่อแม่คงไม่ไปนั่งสังเกตลูกชาย
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะโต
ไม่เห็นหรอก ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณหมอเนี่ยมักจะเป็นคนตรวจ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมเห็นลูกชายโตเร็ว
ค่ะ
หมอก็จะขอดูนิดนึงว่าอัณฑะมีอะไรที่บ่งบอกหรือแสดงว่าเริ่มเป็นหนุ่มไหม
ค่ะ
ครับ
ถ้าอัณฑะเริ่มโตเราก็จะต้องไปดูแล้วว่ามีอะไรที่ผิดปกติ
ค่ะ
คราวนี้เมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยเรายอมรับที่ แปด ขวบ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามีหน้าอกก่อน แปด ขวบถือว่าผิดปกติ
ครับ
เด็กผู้ชายเนี่ยเราจะยอมรับที่ เก้า ขวบ
ครับ
ถ้าลักษณะของอัณฑะเริ่มมีการขยายก่อน
อืม
เก้า ขวบ อย่างเงี้ย
อืม
ผิดปกติ
ถือว่าผิดปกติครับ
อื
ในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย
ม
อย่างเช่นตั้งแต่แรกเกิดจนถึงแปดขวบเก้าขวบเนี่ยค่ะคุณหมอ
ครับ
มดไม่มีความรู้เลยนะเรื่องเด็ก คือ
ครับ
คือเด็กๆเนี่ยต้องต้องไปหาคุณหมอเป็นประจำทุกปีไหมคะ เหมือนเราตรวจสุขภาพทุกปี เด็กๆต้องไปไหมคะ
ครับ เอ่อ เด็กโดยทั่วไปเนี่ยในวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้า ขวบปีแรกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่า พ่อแม่มักจะพาเด็กไปรับวัคซีน
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณหมอก็จะเป็นคนดู curve การเจริญเติบโตและน้ำหนักนะครับ
อา ค่ะ
เหมือนที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่า curve การเจริญเติบโตเนี่ยมีส่วนสำคัญ
ครับ
ถ้าเด็กที่ดูเบี่ยงจาก curve ลงไปเรื่อยๆ อันนี้คือเล็กเกินไป อาจจะบ่งบอกว่ามีการขาดของฮอร์โมน ในทางกลับกันเด็กที่เป็นสาวหรือเป็นหนุ่มเร็ว เราจะเคยเจอว่า curve เนี่ยพุ่งเร็ว
อ
คือสูงเร็วเกินไป
ืม
นะครับ คราวนี้พอหลังจาก ห้า ขวบปีไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเด็กไม่ค่อยได้ไปรับวัคซีน
ครับ
อืม
คนที่จะช่วยเราได้ดีก็คือคุณครูในโรงเรียน
อืม
เพราะประมาณห้าหก
อืม
ขวบปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณสักปหนึ่งไปแล้ว
ปหนึ่งใช่
ครับ
ซึ่งโรงเรียนประถมเนี่ยมักจะมีการวัดส่วนสูงไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ทุกๆเทอมทุกๆปี
ใช่ต้องวัดจำได้เลยต้องเขียนจด
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้ความสูงมา
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใส่ใจ ลองเอามาพลอตลงใน curve การเจริญเติบโต
ครับ
ถ้าอยู่ดีๆดูลูกสูงเร็วเกินไป
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น
อืม
อ
อืมคือ
นะครับ
ืม
โตเร็วไปสาวเป็นสาวเร็วไป
ครับ
ครับผม
อะไรอย่างนี้ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ไหมคะคุณหมอคะ
ครับ
ใช่ครับ
เออ
ครับ แล้วสำหรับเด็กสาวครับคุณหมอครับ ปัจจัยอะไรครับที่ทำให้น้องๆเขาโตเร็วก่อนวัยอันควรนะครับ
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะฮะต้องยอมรับว่าอันที่หนึ่งสภาพ
ครับ
เอ่อ แวดล้อมในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน
กินเขาบอกกินไก่ ไม่รู้จริงหรือเปล่า
เหรอ
คือคือคือเอ่อ
ซุปไก่ไก่เหรอ
ไก่ไก่ทอดไก่ทอด
อ๋อเหรออ้าว
ครับคือ
เขาบอกไก่ทอดแล้วเป็นสาวเร็ว
จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยว่ากินไก่แล้วเป็นสาวจริงไหมนะฮะ
เหรอครับ อ๋อครับผม ครับ
คือจริงๆถ้าเราไปดูในวารสารทางการแพทย์เนี่ยมันจะมีรายงานอยู่เหมือนกันว่าเอ่อบางประเทศเนี่ยมีการใช้ฮอร์โมนเลี้ยงไก่
อ
ครับ
ทำให้ไก่ได้เนื้อเร็วแล้ว
ื
อ
ก็เด็กก็ไปกินทำ
ม
ื
มันเลยไป
นองนั้น
มเออ
แบบ
แต่ถาม
โอเค
นั้น
ว่าบ้านเราเป็นอย่างนั้นไหมเราไม่เคยมีการพิสูจน์นะครับ
ครับ
อืม
แต่เราเชื่อว่ามันน่าจะมีปัจจัยหลายๆอย่างอันแรกก็คือโภชนาการที่ดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าคุณตั้มคุณมดสังเกตปัจจุบันเราเจอเด็กที่ดูอ้วนมากขึ้น
ครับ
ความอ้วนนี่แหละเป็นเหตุ
อุดมใช่ <chuckles>
ใช่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กผู้หญิงที่อ้วนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มีแนวโน้มจะเป็นสาวเร็ว
อืม
อันที่สองอาจจะเป็นปัจจัยแวดล้อมอื่นในกระบวนการอุตสาหกรรมในปัจจุบันนี้
ครับ
มันจะมีสารบางอย่างที่เรียกว่าเลียนแบบหรือทำหน้าที่เลียนแบบฮอร์โมนอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ
อ
เสริมได้นะครับ
ืมครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นเรื่องพันธุกรรมคือ
ค่ะ
ครับ
เด็กที่เป็นสาวเป็นหนุ่มเร็วอาจจะมีประวัติพ่อแม่คล้ายๆกันอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ในบ้านได้ครับ
ค่ะอย่างผู้หญิงค่ะพี่ตั้มขออนุญาตถามแทนคือ
ครับ ครับ
นอกจากหน้าอกแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนไหมคะ
ครับคือเด็กผู้หญิงเนี่ยถ้าเราตรวจได้เร็วเราก็จะสังเกตว่าเขามีหน้าอก
ค่ะ
ก่อนแต่บางครั้งพ่อแม่ไม่ได้ใส่ใจ
ค่ะ
ครับ
ก็คิดเอ้ยเห็นลูกโตดีสูงดีก็สบายใจไปไปตกใจทีเก้าขวบมีประจำเดือน
นั่นน่ะสิ
อันนี้ก็
จริงๆมันต้องมีกี่ขวบนะคุณหมอ
จริงๆแล้วควรจะสิบขวบขึ้นไปครับ
สิบขึ้นไป
ครับ
นะครับถ้าเกิดเก้าขวบหรือแปดขวบมีประจำเดือนเกิดขึ้นอันนี้ผิดปกติแน่นอนควร
อ๋อ
ครับ
อืม
จะต้องพามาปรึกษาแพทย์นะครับ
ค่ะอันนี้คือเวลามันผิดปกติเนี่ย
ครับ
คือมันผิดปกติในเรื่องของฮอร์โมนด้วยเหมือนกันไหมคะ หรือว่า
ครับเป็นเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกติคือคืออย่างนี้ครับคนเราพวกเราเนี่ยกำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันก็
อืม
ครับ
จะมีเหมือนกับมีนาฬิกาปลุกในสมองเราที่
ครับ
อืม
ต่อมใต้สมอง
อืม
มันควรจะปลุกในเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
ครับ
เช่นแปดขวบในผู้หญิงเก้าขวบในผู้ชายมันถึงจะเริ่มปลุก
ค่ะ
ปรากฏว่าเด็กกลุ่มนี้นาฬิกาปลุกเรือนนี้มันทำงานเร็วไป
อื
เช่นห้าขวบหกขวบอยู่ดีๆมันก็ทำงานขึ้นมา
ม นาฬิกาเดินเร็วเสียอีก
เดินเร็ว
ครับ
นะคราวนี้
ฉัน อารมณ์เสีย <chuckles>
ใช่แต่เราต้องไปหานะครับว่าอะไรที่ทำให้นาฬิกาปลุกเรือนนี้มันเดินเร็ว
มันปลุกเร็ว
ครับ
มันอาจจะมีเหตุก็ได้
อืม อ๋
ครับ
นะครับ
อเออ
อืม
ฟังแล้วชัดเจน <chuckles>
คุณหมอครับแล้วอย่างงี้สาวๆน้องๆที่โตเร็วแต่ว่าไม่ได้ผิดปกตินะครับสมมุติเลยแปดเก้าขวบมาแล้วสักสิบขวบเนี่ย
ครับ
พอเขามีอาการโตเร็วเนี่ยยังไงๆเนี่ยเขาจะมีโอกาสเตี้ยไหมครับถ้าถ้าไม่ได้ผิดปกติ
เออที่เรา
ครับ
ครับ
แบบว่า
ครับคือคือสมมุติว่าถ้าเด็กที่เป็นสาวเร็วธรรมดา
โตเร็วเตี้ยเร็ว
ใช่
ไม่
ค่ะ
ครับ
ถึงขนาดผิดปกติ
ใช่ครับ
เขาจะโตเร็วมาก่อนคือเขาได้กำไรมาก่อน
ครับ
อืม
พอมีประจำเดือนปุ๊บเขาจะโตช้าลงเขาไปขาดทุนตอนหลังแต่เมื่อเอากำไรในตอนต้นกับขาดทุนตอนหลังมารวมกันก็คือเท่าทุน
ครับ อืม อ๋
อื
นะฮะ
ม
อครับผม
นะครับ
เป็นอย่างนี้เสมอไหมคะคุณหมอ
ไม่เสมอไปคืออันนี้โดยภาพกลางๆนะครับแต่ว่าก็
ครับ
ค่ะ
ครับ
จะมีเด็กบางรายเหมือนกันที่เราอาจจะต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะสมควรจะให้การรักษาไหม
ครับครับ
นะ
อืมเพราะบางคนมัน
ครับ
อ๋อ
อาจจะชะงัก อาจจะขาดทุนมากกว่ากำไร
ครับ ครับครับ
ใช่กำไรน้อยขาดทุนเยอะไม่บาลันซ์อะไรอย่างเงี้ย
หรือ อ่า
ครับ
ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ อยากจะถามต่อค่ะว่าสมมติว่า เราเราเป็นสาวเร็วเนี่ย
อืม
แล้วมันส่งผลกับชีวิตเราหลังจากนั้นเนี่ยอย่างไรบ้างคะคือเช่นอย่างเมื่อกี้มดได้ยินว่าโอเคมีหน้าอกเร็วขึ้นก็มีหน้าอกไปแล้วก็จบมีประจำเดือนไปแล้วก็จบมันส่งผลอะไรไหมคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เรื่องของการดูแล
ครับ
ค่ะ
นะครับ เด็กที่มีวุฒิภาวะยังไม่พร้อม
ครับ
เช่น เก้า ขวบมีประจำเดือนเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่ารูปร่างสรีระเขาเนี่ยดูเหมือนเด็ก
อืม
สิบสอง สิบสาม
ครับ
แต่วุฒิภาวะในความคิดเขาเนี่ยเหมือนกับเก้า
เป็นเด็ก
ยังเด็กอยู่
ขวบเพราะมันไม่สอดคล้องกัน พอไม่สอดคล้องกันสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือการถูกล่อลวง
อ๋
อ
นะครับ
ื
อ
ม
เราเห็นในข่าวเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับซึ่งใช่ครับคือบางคนแค่
ใช่ป้องกันตัวเองยังไม่เป็นครับ
สิบ ขวบอาจจะท้องได้อะไรทำนอง
ครับ
อืม
นี้นะฮะเป็นสิ่งที่เรากังวล
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือปัญหาทางด้านจิตใจ
ค่ะ
เด็ก เก้า ขวบมีประจำเดือน บางคนรู้สึกตัวเองต่างไปจากเพื่อนๆ ไม่ยอมไปโรงเรียนเหมือนกัน
อ
ร้องไห้
ร้องไห้ไม่ยอมไปโรงเรียน
ื ม
เห็นเยอะ
อันนี้เจอ
ครับ
เลยเออค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวใช่ไหมคะว่าเราเป็นสาวเร็วเราจะแก่เร็วอย่างเงี้ยคุณหมอ
กลัวตกใจ ครับ
ไม่ครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะ
คุณหมอครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติทางเวลาที่รุ่นคุณแม่ ตอนเด็กๆเนี่ยโตเร็วเป็นสาวเร็วเนี่ย
ครับ
รุ่นลูกเนี่ยจะมีอิทธิพลกับ factor นั้นไหมครับ
อา
อ่า ก็คือปัจจัยพันธุกรรมมีผล
ครับ
คือถ้าเกิดมีพ่อแม่ที่เป็นหนุ่มหรือเป็นสาวเร็ว
เร็วครับ
ลูกเนี่ยอาจจะเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวเร็วได้
มีโอกาส
ซึ่ง ซึ่งอ่าฮะ
อื
อันนี้เป็นอันหนึ่งที่บางทีพ่อ
ม
ครับ
แม่รู้ว่าตัวเองเคยมีประจำเดือนเร็ว
ครับ
ก็เลยพาลูกมาปรึกษาด้วยกลัวว่าลูกเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวเอง
อ
อืม
นะ อันนี้เป็นไปืได้ครับ
ม ครับผม
ครับ
โอ้ อย่างนี้ก็ดีเพราะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวอย่างนี้เนี่ยใช่
อา รู้มาก่อนนะอา
จะได้ไปพบแพทย์ก่อน
คุณหมอพมด ฟังดูแล้วเนี่ยค่ะมัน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 เป็นโรคร้ายแรงไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นอาการที่เราปล่อยให้มันผ่านก็ได้
จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงถ้าเป็น
ค่ะ
ครับ
ในกลุ่มที่ไม่ได้มีเหตุ หมายความว่าเมื่อกี้ที่ผมเรียนให้ทราบว่าในนาฬิกาปลุกมันทำงาน
นาฬิกาปลุกอา ค่ะ
ครับ
คือถ้ามันทำงานโดยไม่มีเหตุก็โอเคไม่เป็นไร
ก็จบไป ค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่เรากังวลก็คือมีอะไรไปรบกวนนาฬิกาเรือนนี้ไหม ไปรบกวนต่อมอันนี้ไหม
อืม
ก้อนเนื้อ
ครับ
เช่นก้อนเนื้อหรือซีสต์ซึ่งอันนี้จำเป็นที่จะต้องมีการรักษาสาเหตุเบื้องต้น
หรืออะไรกันละอืม อ๋
ครับ
ครับ
อเออ
อืม แล้วนาฬิกาตัวเนี้ยครับ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่นาฬิกาปลุกเร็ว
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่าลูกเนี่ยมีโอกาสจะนาฬิกาปลุกเร็วด้วย
ครับ
เรามีโอกาสจะไปทำให้นาฬิกาเนี่ยเขากลับมาปลุกช้าลงกว่าเดิมไหมครับ
ได้ครับ คือถ้าเรา เอ่อ มีภาวะที่บ่งบอกในทางการแพทย์
ครับ
ว่าไอ้นาฬิกาหรือต่อมอันนี้มันทำงานเร็ว
ค่ะ
ครับ
เราพยายามจะทำให้ต่อมนี้ทำงานช้าลงด้วยการ
ค่ะ
ครับ
รักษาด้วยการใช้ยา
อื
นะฮะ
อืม
ม
เรามียาที่เราสามารถจะไปกดยังไม่ให้นาฬิกาเรือนนี้ทำงานได้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยจนกระทั่งถึงเวลาที่เหมาะสม
ในเวลาที่เหมาะสม
อื
ปล่อยให้
ม
ได้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะคุณหมอ
ครับ
อืม
คะพอฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่แบบไม่ได้สังเกตสมมติมดจะพยายามทำให้มันเป็นรูปธรรมนะคะเช่นเด็กผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนไปแล้วเร็วแปดขวบมีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
พอมาเจอเนี่ยทางด้านการแพทย์เนี่ยจะดึงกลับมา
ครับ
หรือว่าจะปล่อยให้ประจำเดือนมีไปคะ
เอ่อ ถ้า แปด ขวบมีประจำเดือนเนี่ยต้องดูว่ามีเหตุไหมนะครับ
ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าถ้ามีเหตุ เช่นมีก้อนเนื้อสมมุติก็ต้องรักษาก้อนเนื้อ
อา ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่มีเหตุเราก็จะดูว่าเราอาจจำเป็นจะต้องชะลอไว้ก่อน เพราะ แปด ขวบมีประจำเดือน
อืม
ผมคิดว่าไม่เหมาะสมแน่นอน
ไม่เหมาะสมค่ะ
ครับ
นะฮะ อันนี้เราก็จะรักษา เมื่อรักษาแล้วประจำเดือนจะหยุดไป
อ๋
ครับ
จะหยุดไปได้
อ
แล้วก็ปล่อยไป เช่นอาจจะรอสักสิบขวบไปแล้ว แล้วค่อยหยุดการรักษาแล้วปล่อยให้มีประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้วุฒิ
อืม
อืม
ภาวะอันนี้เขาพร้อมใช่ครับ
ดีกว่า
ครับ
ค่ะการรักษาในแง่นี้ค่ะคุณหมอคะมันมีเขาเรียกว่ามันมีผลแบบข้างเคียงในอนาคตไหมเช่นสมมุติว่ากำลังคิดเยอะสมมุติว่าคุณหมอหยุดไปตอนแปด
ครับ ครับ
ครับ
ขวบน้องมีแล้วน้องคุณหมอหยุด
ครับ ครับ
สิบขวบปล่อยให้มีใหม่เนี่ยมัน
โอเค ครับ
ครับ
บางคนอาจจะมีประจำเดือนกระปิดกระปลอยไหม
ครับ
น้อยกว่าปกติไหม
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมีผลไหมคะ
ครับ คืออันที่หนึ่งต้องเรียนว่าการรักษาในทางการแพทย์เนี่ยนะฮะยาทุกอย่างมันมีข้อดี
ค่ะ
แต่มันต้องมีข้อเสีย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก่อนที่เราจะรักษาเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ายามีโอกาสแพ้ได้
อืม
ครับ
นะครับ แพ้ยาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากังวลมากที่สุด
ค่ะ
โดยที่ไม่สามารถจะมีอะไรบอกได้ว่าคนนี้จะแพ้คนนี้จะไม่แพ้
แพ้อะไรเนาะเออ
อือฮึ
อันที่สองเหมือนที่คุณมดถามนะครับ ก็เป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่มักจะถามว่า เอ๊ะ หยุดฉีดยาในอนาคตแล้วเนี่ย ประจำเดือนจะออกมาปกติหรือผิดปกตินะครับ
ปกติไหมเออ
ต้องเรียนให้ทราบว่ายาที่ใช้ในการรักษากลุ่มนี้เนี่ยก็มีมาหลายหลาย เรียกว่าหลายเป็นสิบปีนะครับ
อืม
เด็กที่เคยฉีดยากลุ่มนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัว
ครับ
ข้อมูลจากงานวิจัยในต่างประเทศ เราจะพบว่าการมีประจำเดือนของเด็กกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างปกติเหมือน
ครับ
อืม
กับเด็กทั่วๆไป
ครับ
อืมพอฟังอย่างนี้แล้วมันก็สบายใจไงพี่
นะครับ
ครับ
ตั้ม
ครับ
ค่ะ
ใช่
และการรักษาเนี่ยค่ะคุณหมอใช้ยาอย่างเดียวไหมคะคือทั้งหนุ่มทั้งสาวเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดตรวจเจอว่าลูกเราเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวเร็วเกินไปเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนการรักษาเนี่ยเขามาถึงให้ยาเลยไหมหรือว่ามันมีวิธีการอย่างอื่น
ครับ ก่อนที่เราจะรักษาเราก็ต้องพิสูจน์ก่อน
ค่ะ
ว่าต่อมหรือนาฬิกาเรือนนี้ทำงานจริงไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าพิสูจน์ด้วยทางการแพทย์แล้วก็ถัดไปต้องดูว่ามีเหตุอะไรหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่มีเหตุก็แสดงว่าต่อมทำงานโดยไม่มีเหตุ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะให้การรักษาได้นะครับ
อ
อืม
แต่ขั้นตอนก่อนที่จะเริ่มรักษาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราต้องมีการตรวจนะไม่ข้ามสเต็ปคือ
ืม
อืม
ครับ
เช่นมีการทดสอบทางด้านฮอร์โมน มีการเจาะเลือดวัดระดับฮอร์โมนก่อน
ค่ะ อ
ครับ
ที่จะให้การรักษา
คืรับ
ม
ครับ
ค่ะ
อืม คุณหมอครับ อยากขอคำแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าเกิดเราพล็อตกราฟหรือเราเริ่มสังเกตว่าลูกเราเนี่ยจะโตเร็วผิดปกติแล้ว
ครับ
โอเค เริ่มสังเกตแล้วนะครับแต่ผิดปกติสักแค่ไหนครับถึงควรจะพาไปพบแพทย์
ครับ ครับ ถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยสังเกตชัดมากเลยนะฮะ
ครับ
ถ้ามีหน้าอกขึ้นมาก่อน แปด ขวบ คลำ
อืม
เอาแปดขวบเป็นหลักนะครับครับ
ได้เป็นไตๆขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ควรพาไปปรึกษาแพทย์
อ่า
อ
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนี้จะผิดปกติเสมอไปนะครับ
ืม
ครับ
ค่ะ
บางคนก็ไม่ต้องทำอะไร ติดตามไปก็ปกติ
อืม
ครับผม
เด็กผู้ชายเนี่ยอาจจะมองยาก
ครับ
แต่ถ้าเด็กผู้ชายคุณพ่อคุณแม่เริ่มสังเกตว่าดูเหมือนเขามีอาการของความเป็นหนุ่ม
ครับ
อืม
เช่น เสียงอาจจะเริ่มเปลี่ยนอาจจะเริ่มมีสิวในวัยที่เช่น
ครับ
เก้า ขวบ สิบ ขวบ ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้ควรจะพาไปปรึกษา
ครับผม
หรือว่าทั้งสองเพศมีการติดตามความสูง
อืม
แล้วปรากฏว่าดีดเร็วมากในช่วง
ครับ
ค่ะ
ประมาณ เจ็ด แปด เก้า สิบ ขวบเนี่ยนะฮะดูสูงเร็วมาก
ครับ
อันนี้ก็ควรจะพาไปพบแพทย์ครับ
อื
ค่ะอันนี้เป็นอาการที่คุณหมอแนะนำแต่อย่างมีบางอาการที่เราไม่แน่ใจว่าไอ้นี่มันเป็นโตเร็วหรือเปล่าเช่น
ม
เด็กผู้หญิง
อาครับ
ชอบเอาลิปสติกมาทา เอาส้นสูงมาใส่เลียนแบบผู้ใหญ่บางทีมีคำพูดที่เป็นแบบ
ครับ ครับ
เอา
คำพูด
ครับ
ชุดคุณแม่มาใส่
ผู้ใหญ่อะโอ๊ยมันเอามาจาก
ครับ
อ๋อครับ
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แบบเนี้ยเป็นเป็นหนึ่งในอาการไหมคะคุณหม่อ
เอ อ อันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับแต่แต่ก็อาจจะมีได้เด็กบางคนที่เป็นสาวเร็วด้วยแล้วก็แต่งตัวด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบประเภทเด็กที่แต่งตัวเก่งทาลิปสติกอะไรเงี้ย โดยที่ไม่มีอาการของความเป็นสาวเนี่ยอาจจะไม่ใช่
ครับ
อันนั้นอาจจะเป็นเรื่อง
อืม
อืม
ของการเลี้ยงดูพฤติกรรมอะไรประมาณ
พฤติกรรมเลียนแบบอะไรว่ากันไป
ครับผม
ประมาณอย่างนั้นครับผม
เออค่ะ
ครับก็ต้องแยกให้ออกด้วยบางครั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องอะไรที่ตกใจ
ครับครับ ครับใช่ครับครับ
เป็นพฤติกรรมของการเรียนรู้ของเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับครับ
เออ ค่ะ
แล้วทางนี้ทางคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าพูดถึงการดูแลทางด้านโภชนาการนะครับ จะสมควรจะดูแลอะไรบ้างครับ เพื่อให้เด็กโตสมวัย เดี๋ยวนี้เขามีพวกอาหารที่เป็น
อืม
จี เอ็ม โอ เยอะเนาะ
อืม
ครับ
เกี่ยวไหมที่คุณพ่อคุณแม่ต้อง
อืมอืม
ครับ
ระวังครับ
ครับ คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องเลี้ยงลูกให้มีโภชนาการสมวัย
อืม
เหมือนที่ผมเรียนให้ทราบว่าโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงที่อ้วนเนี่ยจะเป็นสาวเร็ว
ครับ
น่า
ครับ
เพราะฉะนั้นพยายามอย่างยิ่งที่พยายามอย่าให้ลูกสาวหรือเด็กเนี่ยอ้วนเกินไปนะครับ
กลัวนะอืม อ้วนค่ะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยเหมือนที่ทุกคนกังวลเอ๊ะไก่เป็นเหตุหรือเปล่า เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรไว้ใจได้หมด
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็มักจะแนะนำให้เด็กเนี่ยทานอาหารให้หลากหลายนะครับ อย่าทานซ้ำอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อื
เพราะเราไม่รู้ว่า
อืม
ม
ส่วนประกอบในนั้นหรือกระบวนการในการผลิตสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรที่เป็นสารที่ทำให้เลียนแบบธรรมชาติไหม
อื
ครับ
นะครับ แล้วก็ทานอาหารให้ครบ
ม
ครับ
อ่า ห้าหมู่ ก็ควรจะต้องมีผักมีผลไม้ด้วยเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยอ้วนเกินไป
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ดูแลตัวเองให้เขาเรียกว่าถูกหลักตามที่เราเรียนหนังสือกันมา
หลักโภชนาการทั้งหมด
ใช่ครับ
พักผ่อนออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมดมองว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องต้อง
ครับ
ครับ
สังเกต
ครับ
ครับ
คือเหมือนกับต้องพลอตกราฟอย่างที่คุณหมอแนะนำมาแล้วเรา
ครับ
ครับ
ก็จะเห็น
ครับ
ได้รวดเร็วขึ้นถูกไหมคะคุณหมอ
ครับใช่ครับ
นะคะคุณผู้ชมคะคำถามยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะในช่วงนี้เราจะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
สักครู่เดียวครับ